สวัสดีครับ เข้าสู่ EP ที่ 5 ของรายการ The Outsider Hokkaido Trip นะครับ จากตอนที่แล้วเราได้พาเพื่อนๆ เที่ยวเมืองโนโบเรเบสึและถ่ายรูปที่ภูเขานรกจิโกคุดานิ สำหรับ EP ถัดมาเนี่ยเราจะเข้าใกล้เมือง Sapporo มากขึ้นครับ โดยเราจะไปเที่ยวกันที่เมือง Jozankei ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขาขึ้นชื่อเรื่องของน้ำพุร้อนใกล้กับเมือง Sapporo และพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปที่สะพาน Futami สะพานสีแดงท่ามกลางบรรยากาศหิมะที่ตกหนักในวันนี้ โดยการเดินทางไปย่าน Jozankei นะครับ เราต้องนั่งรถไฟจากโนโบเรเบสึเข้าสู่เมือง Sapporo ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วยรถบัสไปยัง Jozankei อีก 1 ชั่วโมง
ตอนนี้ 9:30 นะครับ ก็มาทันรถไฟ JR เข้า Sapporo เนาะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ
เนื่องจากวันนี้เราใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานนะครับ เราก็เลยต้องออกค่อนข้างเช้า เมื่อนั่งรถไฟมาถึงสถานี Sapporo แล้วนะครับ เราก็ต้องไปนั่งรถบัส โดยป้ายรถบัสเนี่ยจะอยู่ที่ใต้ห้างเอสตานะครับ โดยต้องขึ้นป้ายเบอร์ 12 นะครับ โดยรถที่จะไป Jozankei เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ 1 ก็คือการนั่งเป็นกระบะลายนะครับ อันนี้คือต้องจองมาก่อน ส่วนถ้าไม่ได้จองเนี่ยต้องนั่งเป็น Rapid เบอร์ 7 นะครับ โดยตารางรถบัสเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยผมขึ้นรถบัสผิดเนาะ ผมไปขึ้นเฉพาะเป็นเบอร์ 7 อ่ะ ไม่ได้เป็นเบอร์ 7 Rapid เนาะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ถึงที่พักแล้วนะครับ สรุปก็คือการนั่งรถผิดสาย ทำให้รถมันไปไม่ถึงปลายทางเนาะ กลายเป็นว่าต้องมายืนรอที่ป้าย เพื่อรอรถ คันที่เป็น ตัวที่มุ่งหน้ามาที่ Jozankei แล้วแหละ
แต่มันก็เบอร์7เหมือนกันนะ
แต่มันก็คือเบอร์เดียวกันแต่ว่ามันแค่สุดปลายทางมันไม่ถึงอะ
แต่ว่าได้นั่งรถฟรี
แล้วก็ได้นั่งรถฟรีด้วย ที่ลงที่ขึ้นคันผิดนั่นแหละได้นั่งฟรีกลายเป็นว่าแฟนจ่ายค่ามาแค่ประมาณ350ไหม
350เยน
350 เยนเนาะจริงๆมัน total รวมแล้วอ่ะมัน
พันกว่าเยน
ประมาณ 1,100ไหมประมาณ 1,100อ่ะ
ไม่ใช่คนละ670 บาทคนละ670 เยนอ่ะ ก็1,200 กว่าเพราะคนอื่นคนที่ขึ้นมาเขาเห็นแล้ว
ตั้งแต่สถานีแรก แล้วก็พอมาถึงที่พักอ่ะก็คือ มันซ่อมถนนเนาะ ซ่อมถนนฝั่งหนึ่งก็เลยต้องเดินอ้อมเนาะ แล้วก็
ไม่ไหวแล้ว
มาฝากของแล้ว แล้วก็
ไม่แต่ว่าการลากกระเป๋า
การลากกระเป๋าผ่านหิมะเนี่ยคือไม่ไหวนะ
ไปหิมะบนหิมะนี่มันยากมากนะ
มันฝืดมากเลยเนาะคือล้อดีแค่ไหนก็ฝืดเหมือนเดิมเนาะ
มันกลายเป็นลากสองเท่าอะเพราะลากตัวหิมะ
ก็ เราก็เลยตัดสินใจบอกโรงแรมนะบอกว่าพรุ่งนี้เอาแท็กซี่กลับ Sapporo เลย
และนี่ก็คือราคาค่าแท็กซี่ครับในการนั่งรถจาก Jozankei กลับไปที่ JR Sapporo นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเดินเล่นในเมือง Jozankei นะครับ โดยวันนี้บรรยากาศคือหิมะมันตกหนักมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ พยายามที่จะออกไปถ่ายรูปเนาะแล้วก็ไปหาอะไรทานกัน โดยเราได้แวะถ่ายรูปกันที่สวนสาธารณะโจซังเกนเซ็นนะครับ จากนั้นก็เดินต่อไปยังสะพานนะครับ ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามจุดหนึ่งในเมือง Jozankei ครับ โดยสะพานเนี่ยจะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำโทโยฮิระนะครับ
แวะหาอะไรรองท้องเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไป ดูสะพาน Futami นะครับ
ร้านอาหารปิดหมดเหลือแต่ร้านไอติม
เหลือแต่ร้านไอติมที่ไม่สามารถกินในร้านได้ด้วย
ก็เลยต้องกินไอติม ก็เลยต้องกินไอติมกลางหิมะ
เลยต้องกินตามที่มีอยู่เนาะ
หนาวแล้วก็หนาวอีก
หิมะยังคงตกอยู่นะครับ
หลังจากทานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินต่อไปยังสะพาน Futami นะครับ โดยตอนแรกอะหิมะมันตกหนามากๆเลยนะครับ เราก็ไม่กล้าไปเหมือนกันเนาะ แต่ว่าพอดีอะมีนักท่องเที่ยวอะ มาด้วยกัน2คนเหมือนกับเราเนาะ เราก็เลยเดินตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากวันนี้หิมะตกหนักมากๆครับ แต่ว่าเส้นทางในการเดินไปสะพาน Futami เนี่ยก็คือมันยังเป็นทางเดินเล็กๆให้เราสามารถเดินทางไปได้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยปกคลุมไปด้วยหิมะเนาะ ซึ่งเราแยกไม่ออกเลยนะครับว่าบริเวณไหนเป็นหน้าผาหรือว่าเป็นแม่น้ำนะครับ ระหว่างที่เดินทางไปสะพาน Futami ครับ เราก็พยายามหันหลังมองเนาะว่ามีใครตามหลังมาหรือเปล่าเนาะ สรุปก็คือไม่มีใครตามหลังเรามาเลยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเดินช้าๆเนาะเพื่อ จะได้เก็บบรรยากาศให้มากๆเนาะ แล้วก็แพลนว่าจะไปตั้งกล้องแถวสะพานเพื่อถ่ายตัว footage ด้วยเพิ่มเติมนะครับ เมื่อไปถึงสะพาน Futami นะครับ ก็คือบรรยากาศคือมันดีมากเนาะ ก็คือเป็นสะพานสีแดงตัดกับหิมะสีขาวเนาะ ถึงแม้ว่า หิมะมันจะตกเยอะไปหน่อยเนาะ เราอะใช้เวลาในการอยู่ที่นั่นอะอยู่นานพอสมควรเนาะ ประมาณเกือบ20 นาทีอะ เพื่อหวังว่าหิมะมันจะตกลดลงเนาะ แต่แล้วอะมันก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมครับ เราก็เลยถ่ายรูปเท่าที่ได้แล้วก็รีบกลับที่พักกัน
ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่ Jozankei manseikaku เนาะมาริโอเน่เนาะ อ่ะห้องนะครับ เหมือนเดิมเปี๊ยบนะเหมือนห้องเมื่อวานเลยเนาะ แยกห้องน้ำที่อาบน้ำเนาะ นี่อ่างเล็กหน่อย เนาะ ห้องส้วมก็ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เป็นสไตล์เรียวกังเนาะ ทีวีอยู่ด้านข้างเนาะห้องโล่งโปร่ง
ประตู อ๋อมีชุด
ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ ชุด ยูกาตะเหมือนเดิมนะครับ
แต่สีม่วงสวยนะ
เก้าอี้ใหญ่กว่าเดิมเก้าอี้ใหญ่กว่าเดิมส่วนวิวก็ ริมถนนเหมือนเดิม ก็เป็นหิมะเนาะ โอเคครับเดี๋ยว เก็บเสื้อผ้าทำภารกิจส่วนตัวก่อนแล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นไปทานอาหารเย็นกันประมาณ5 โมงเหมือนเดิม5 โมงครึ่งเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมีเหมือนเป็นเทศกาลที่เขาจุด เป็นเหมือนโคมไฟเนาะหรือว่าเทียนนี่แหละ ที่ศาลเจ้า Jozankei นะครับ เดี๋ยวไปกัน ตอนนี้ออกมาข้างนอกอีกแล้วนะครับ กำลังจะไป ศาลเจ้า Jozankei เนาะที่เขาจะมีการ ประดับเป็นโคมไฟเนาะ
โดยกิจกรรมการประดับโคมไฟเนี่ยจะจัดในวันที่ 28 มกรานะครับ ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งในวันที่เราไปเนี่ยสภาพอากาศมันไม่ดีนะครับทำให้งานในวันนี้ถูกงดออกไปนะครับ โดยจริงๆแล้วสาเหตุหลักที่เรามา Jozankei ก็คือด้วยเทศกาลนี้เลยเนาะแต่ว่า ก็เสียดายนะ เราก็เลยเอารูปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาอีกครั้งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 5 ในการเที่ยวเมือง Jozankei ครับ โดยส่วนตัวมองว่าแนะนำให้มาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางจากเมือง Sapporo เนี่ยแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มุมถ่ายรูปเนี่ยก็คือมีเยอะเนาะ แต่เนื่องจากเรามาในวันที่สภาพอากาศไม่ดีนะครับทำให้เราท่องเที่ยวได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ใน EP ถัดไปเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวในเมือง Sapporo และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ